ไม่ชวนเล่นหรือวะ
เอาละคุณเบส
ได้
เราจะเล่นแบบไหนดี แบบร่วมมือหรือแบบสุ่ม
สุ่มคือยังไง
แบบสุ่มคือเล่นกับบอทนั่นเอง แบบร่วมมือคือเล่นกับคนนี่แหละ
ได้หมด ก็ต้องมึงอ่ะ
<laughs> แล้วแต่ใช่ไหม
อืม
งั้นเอาแมตช์แรกเราเอาร่วมมือก่อนแล้วกัน เพื่อวอร์มเป็นการวอร์ม
ได้
อ่า เราจะมาดูกันดีกว่า มา
เชื่อใครๆไม่ก็ยิงได้ตกไทย
เฮ้ย ตบไก่มันดีอยู่แล้ว แต่เมื่อคุณเจอของจริงเท่านั้นแหละ คุณจะรู้ทันทีว่าคุณน่ะคือไก่
อืมกูอะไปตายตอนเรือเวลห้าถ้าเป็นแค่เวลแบบเนี้ยเวลแค่เวลเวลหนึ่งกูตกได้หมดอะ
ไอ้ยะ
ดีดีกว่า
อืม
ที่นี้ดีกว่าไอ้เนี่ย
<laughs>
นะ พี่เบิ้มอะพี่เบิ้มตกลำใหญ่แล้วหลังกูยังวิ่งไปตกมาแล้วเลย
โอเค เอาละดูเขาโม้เข้าไป เราต้องมาดูกันดีกว่าว่า แมตช์นี้เขาจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า
เออเอา
แต่ก็ ไม่มีเหมือนที่คุณว่า เพราะมันมีแต่ tier หนึ่งล้วนๆ
อืม
อ่าฮะ ใช่ มีเรือ เรือเดียวกับคุณสองลำ
เออ
เอาละ มาแล้ว เดินหน้าเต็มกำลังเลยเพื่อน
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย รถแม่งไม่ได้ขับชนไปเลย
โอเค โอ้โห
แค่นั้นแหละง่ายๆเหมือนกัน
เอาง่ายนี่คุณเบส คุณเห็นหรือเปล่า ไอ้ตรง D นั่นน่ะ
เอา
ดีสี่นะ
เอาล่ะ ไหนไหนจะไปตรงไหน
นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้
โอเค แต่ขับมานี่เลยใช่ไหมได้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 กำลังหันเรือไปอยู่
ผมว่าเราอ้อมมาทางนี้ก็น่าจะโอเคนะ โอเค มันจะมาทางซ้ายมือของคุณแน่นอน เตรียมปืนเลย
แป๊บนึงได้ เตรียมแล้ว
โอเค แมตช์นี้ก็เป็นหมู่เกาะ
ใจเย็นนะใจเย็นมีอาหารเยอะไอ้เวมันอยู่หลังเกาะไอ้เรือเนี่ย
นี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว เจ็ดกิโลเมตร
ยิงแม่งเลยสัตว์ไม่ใช่เกาะ
โอเค เราต้องเล็งเผื่อมันนิดนึง เพราะว่าความเร็วมันเข้าปะทะ
รับเล่นนะไม่ไหว
อุ้ย เขาเล็งผมแล้ว เขาเล็งผมแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว ผมยิงโดนไปลูกหนึ่งนะเมื่อกี้
เหี้ยเฉียวไอ้สัตว์
มีเรืออีกลำหนึ่งมาทางซ้ายระยะห้ากิโล
เหี้ยเฉียวนะ
เหมือนมันจะหันกลับเรือมาทางเรานะเนี่ย
มีคนหนึ่งรถก็เดินเกาะเกาะไปเลย ก็โดนกูด้วยเหี้ย
<laughs>
มีเรื่องใช่ไหมน้อง
เดี๋ยวผมลด ลดความเร็วแป๊บหนึ่ง <laughs> เพราะเดี๋ยว
พุ่งเลยไอ้สัตว์ไป
คุณนี่ช่างโหดร้ายทารุณ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เราจะแย่แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเอากูชนเกาะ
เอา ผมยิงคุณแล้วนะ
Was imposed on you for friendly fire.
มึงใจเย็นนะ
<laughs> คุณบังกระสุนผม <laughs> คุณเอาตัวมารับกระสุนผมเองผมช่วยไม่ได้
แตกดิเฮ้ยเร็ว
เอาแล้วผมยิงไฟติดแล้วไฟติด เหมือนเขาจะซ่อมไปแล้วนะเนี่ย กำลังละยิงชุดเดียวรู้เรื่อง ผมเล็งไม่ได้อะติดคุณอ่ะ มันจะชนคุณนั่นน่ะ เรียบร้อยจมแล้วจมแล้วอีกลำหนึ่งด้านหลัง
ไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้ด้วย ผมยิงปืนมันก่อนเลยปืนมัน โอ้ผมชนเรือ โอ้ยเกือบไปนิดเดียวเฉียดเฉียด อีกนัดเดียว นัดเดียวเท่านั้นโป้งโป้งโป้งเรียบร้อย
ตกไก่
ตกไก่จริงๆนะเนี่ย
เออตกไก่
บายบาย
เชื่อได้ว่าเป็นคนจริงๆเราคงไม่ไม่รอดไปแล้วกูอะ
<laughs> เข้ามาอันนี้เขาคงยิงเราโดนทุกเม็ดอ่ะ
เรียบร้อยยิงระยะไกลโดนเลยมันจอดนิ่งเลยว่ะไอ้
ระยะไกล อยู่ที่หกกิโลเหมือนมันมันติดเขาอ่ะมันมันติดอ่ะ มันก็เลยหยุด
ไม่เหมือนเหมือนหลุดมากกว่าไอ้เนี่ย
ให้เขาเข้ามากลางดงหลุดเนี่ย โชคร้ายมากเลยนะนั่น
ใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ตอนนี้เรือศัตรูเหลือแค่สามลำเหลือสองแล้วครับตอนนี้ ว่าเราจะ easy เกินไปนะเนี่ย
บอดดีกว่าไม่ได้
เออบอทจริงด้วย
ขนาดมีป้อมปืนกระสุนน้อยเนี่ย
โอ้ยผมที่โหลแล้วเนี่ยผมที่โหลเกือบที่โหลเลย รายชื่อเป็นสีชมพูแล้วยิงเพื่อน
มึงเจอยิงเพื่อนนี่หว่าไอ้เวร
อ่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับการที่ชื่อมันชื่อเป็นสีชมพูเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะ ละเมิดสิทธิ์คือการทำร้ายเพื่อนร่วมทีม
ว่าง่ายๆมึงเป็นคนที่ให้ยิงเพื่อน จบว่า
มันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ
เรียบร้อย
โอเค
ดูซะก่อนใครเกลียดน้อง
แน่
น่ะ
แม่ผมก็จมเรือไปหนึ่งลำนะ
อืม
โอเค โอเคครับ
ไม่บอกไม่เลยเหรอ
เอาละกลับไปท่าเรือกันดีกว่า
เอาแล้ว
โอเคคราวนี้เราก็ จะมาเล่นเป็น แบบสุ่มแทนแล้วกันนะ โอเคสำหรับมือใหม่นะครับการที่คุณโดนตักเตือนเนี่ยคุณต้องเล่นสองแมตช์โดยที่ไม่ยิงเพื่อนนะครับนั่นแหละง่ายๆ จะทำได้ไหมน้อง <laughs> โอเคคุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
เออพร้อม
โอเคพร้อมเราไปกันเลย เฮ้ยคุณเล่น tier สองเหรอ
เรียนสองเนี่ย
อ้าวผมมาเล่นมั่งดิ tier สองอ่ะ
ครับได้นะครับนี่เรียนสองนะเออ
เป็นเรือ ชาคุมะ ผมอ่านถูกไหมเนี่ยชาคุมะ
เออ ถ้าอ่านไม่ถูกคนดูก็ได้ก็ได้ก็ก็ได้เดี๋ยวคนดูก็มีประจานอย่างไม่ต้องหรอก
ชาคุมะชาคุมะ โอ้โหโดนพิมพ์ประจานโอ้ยผมก็ไม่เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะเนี่ย โอเค
เออเออเออเดี๋ยวมาเล่นเรือญี่ปุ่นมาแม่งอ่านยาก
พูดมากแล้วไปเลย
โอ้ยเหี้ย
อ้าวผมไม่ได้เปลี่ยนเรือ
มาครบเลยว่ะรอบนี้แม่งทั้งพี่เบิ้มทั้งลาดตระเวนทั้งไอ้จิ๋ว
เอาแล้วไงผมไม่ได้เปลี่ยนเรือ ผมยังเป็น tier หนึ่งอยู่
ฮะ
<laughs> ผมยังเป็น tier หนึ่งอยู่
เรื่องของมึงไง
<laughs> โอ้อดเล่นบาบิโดเลย tier สองมีบาบิโดแล้วเนี่ย
เรื่องของยู
โอ้ยจบแล้ว
ไม่เหมือนเรา
เข้าไปซ่าไม่ได้แล้วเนี่ย
มึงไปลงไปลงไปลงเยอะทำไมมึง
<laughs>
ป้อมศัตรูไม่ได้อะขับเข้าชนแค่นั้นแหละ
โอ้โหคุณนี่กะบันไซอย่างเดียวเลย ไม่ได้เล่นญี่ปุ่นนะเนี่ยบันไซกันเพื่อน
แล้วแตกเราไม่ตายหรอกเราก็โดดน้ำลงก่อนเออว่ายน้ำหนีขึ้นเกาะ easy เออเราก็ไม่ตายเลยเออกลับมา
น่า easy คุณนี่ชอบทำลายทรัพย์สินของรัฐนะเนี่ย
ทรัพย์สินเรารับแต่กินภาษีกูอ่ะ
<laughs> ไอ
ไอ้เหี้ย้แล้วดูดิแม่งเอาไปตอนนี้ก็ไปบริหารประเทศด้วยสัตว์เอาไปซื้อแต่เรือดำน้ำซื้อแต่รถถังไอ้เหี้ยยังไว้โควิดเข้าเลยกูไม่เอาไปซื้ออะไรเลย
เฮ้ยจุด เฮ้ยผมได้ยินว่าเขาซื้อเขาจะซื้อเรือเรือยกพลขึ้นบกด้วยไม่ใช่เหรอ
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไปยกพลขึ้นบกประเทศไหนไม่รู้
นะครับ
เฮ้ยเรามาได้ไงแล้วเนี่ย ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่พูดถึงประเทศสารคาม
อ๋อสารขันใช่ใช่ใช่เรากำลังพูดถึงเขาเขามีคนมา อะไรวะเขาเรียกอะไรบริหารประเทศบริหารประเทศ อืม
ใช่ประเทศสารขันน่ะเออ
เออ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ที่มีเมืองหลวงชื่อประชารัฐซิตี้อ่ะ
ใช่แล้ว
รู้จักป่ะ
นายกชื่ออะไรนะ
นายกเหรอ นายกแห่งนายกชื่อประหยัด
อันแน่ประหยัด
นายประหยัดนายประหยัดเออ
โอ้ ศักดินาโอ้ชื่อเขาเลื่องลือมากเลยนะประหยัดเนี่ย
เอาประหยัดประหยัดจริงๆครับประหยัดก็ซื้อมาขาย
เออ <laughs> โอเค
เอาว่าเขาเรื่องเขา
ภารกิจของเราวันนี้
tier สอง tier สามหมดมึงอะเสือก tier หนึ่งตัวเดียวเนี่ย
นั่นสิ ใช่ที่หนึ่งตัวเดียวนี่
มึงนี่ซ่ามากเลยนะ
<laughs> เออจริง tier หนึ่งตัวเดียวจริง tier สามกันหมดเลย ที่เหลือ ปัดโถ
เอาตรงนะ tier สามมาขนาดนี้กูยังไม่แน่ใจเลยว่ากูจะรอดหรือเปล่า
โอ้ยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เลือดแค่ห้าพันโดนแค่ดอกเดียวก็ตายแล้ว เกมจะอยู่
มาละ
ทิ้งระยะแล้วกันนะ
ไปไหนกันดี
โอเคเราไม่อะไรมากก็ตรงเข้าไปเลย
ไปไหนล่ะ
ตรงไปเลย จุด A เลยจุด A จุด A ตรงเข้าไปเลย
รอบนี้คือเป็นการยึดฐานชัวร์แล้วเห็นเนี้ย A B C อ่ะเรากำลังจะไป A กัน
อืม
แถวนั้นแหละ
ยึดฐาน ไปเลยต้องยึดจุด A ให้ได้ เหมือนทางฝั่งนู้นเขาจะเจอเรือศัตรูแล้ว
มันจะเจอลำหนึ่งนะเป็นพี่เบิ้ม
หนึ่งลำ ใช่เจอพี่เบิ้มแล้วก็ เรือ ลาดตระเวนหนึ่งลำ แล้วทางเราล่ะ <laughs> จะเจออะไร
ก็ตะเวนเจอแล้วเหรอไม่เห็นเลย
นั่นไง เหมือนเจอไอ้จิ๋วด้วยอ้าวเราโดนจับตัวจับแล้วนะเนี่ยนั่นไงข้างหน้าโอ้ยจิ๋ว
เฮีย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 
เรือพิฆาต
มึงอย่ายิงกูตอนแหลกดิวะ
เรือพิฆาตเรือพิฆาต เขาหลบได้เขาเก่งมาก เขาล็อกหลบ
Damn it
เขายิงคุณแล้วนั่นน่ะ
ก็โดนนะ
โอ้โหเขาเขาเก่งมากจริงล็อกหลบกระสุนน่ะ อืมอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน โดนไปสอง โดนหนึ่ง ปืนเขาแตกไปหนึ่ง คิดจะหนีพี่พ้นน้อง เหมือนเขาจะ ยิงบอร์ปิโดใส่ผมแล้วล่ะ
ยิงโดนกูนี่แหละ
อ้าว
ไม่ต้องไม่โดนแตกแล้วลาก่อนเพื่อน
เดี๋ยวนะ คุณยังไม่แตกใจเย็นอย่าทิ้งผมไป
มึงอะ ไอ้จิ๋วมานี่เลยมามึงอะ
ผมยิงมันแล้วใบพัดมันเสียเอามันยิงใส่คุณแล้วน่ะแตก
แตกแล้วแล้วเพื่อนแตก
เรียบร้อย ผมจะแก้แค้นให้คุณ
เราไปข้างนอกแล้ว
เหมือนเขาเล็งมาหาผมแล้วน่ะ
แตกอะเนี่ยมึงมองนี่ไม่ได้อ้างนะเว้ยแตกดี
โอ้โหปืนผมเสียเรียบร้อย ซ่อมซ่อมซ่อม ตูม เอาซะหูดับเลย หูดับเลย อือหือผมแตกแล้วแหละ
กู
แตกแล้วโดน
เข้มจังวะไอ้เนี่ย
เออไอจิ๋วนี่ตัวดีเลย เรียบร้อย
เหี้ยลูกเทพใช่ไหม
ดูนั่นสิ เรานี่เกิดมาตายร่วมกันจริงๆ
นี่แม่งเอาเยอรมันแม่งมาตบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> ทีมเรากำลังพ่ายแพ้ เรียบร้อย ศพแรกผ่านไป ศพสองอยู่นี่อยู่ตรงเขานี่ศพสองนี่ ศพแรกอยู่นู่น ศพสองอยู่นี่
เฮ้ยของเราก็ยึดจุด C อยู่มันได้ A เราได้ C ตรงกลางค่อยมาว่ากัน
เออ โอเค เราไปออกไปแก้มือกัน
พูดได้ตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้แม่งมาเล่น tier สามกันใช่ไหมได้เราก็ tier สามบ้าง แต่เป็น tier สามแบบ full ที่เล่นเข้ามือด้วยเยอรมันโคเบิร์กนี่แหละคือที่สุด ป้อมปืนสิบสองป้อมอ่ะไม่แตกก็ไม่รู้ไปพูดแค่นี้ นะ เอาพร้อมแล้วเพื่อนเลย
โอเค
เรืออเมริกาอะไรไม่เรื่องต้องเรือเยอรมันดิเออ ดูฮิตเลอร์เป็นตัวอย่างไอ้สัตว์
นี่นะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กับแบบสุ่มเหมือนเดิมลบแบบสุ่ม ไป
ก็ตามนั้นแหละ
คราวนี้ เราจะไม่แพ้นะครับ
สัญญาได้แบบของแบบนั้นนะแม่งมันต้องเข้าไปดูก่อนเว้ยว่ามันจะเป็นยังไง
สัญญาแต่อาจจะทำไม่ได้ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ไม่น่าได้ถึงจะเอาโคเบิร์กมาเถอะแม่
<laughs>
ถ้าเจอแบบเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งมันลุมกันยิงก็มามันมาเยอะนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่เราไม่ควรผลีผลามเลยจังหวะนั้นเข้าไปดงตีนชัดๆ
เออแล้วไอ้บ้าที่ไหนมันบอกให้ตรงไปเลยอ่ะ
เอ้าก็ตรงแล้วแต่ไปเจอเจอดี
แล้วกูเร็วแล้วกูเร็วกว่าด้วยกูก็โดนตีนก่อนอันนี้ส้นตีน
รู้ว่าทางคุณมาทั้งสามลำนะ
เออ
ของผมก็มาสามลำเหมือนกัน
เห็นแม่งมาหกอย่างเงี้ยนะจบแล้วกูกูยืนกูรอแล้วจะขับชนไอ้เตี้ยให้มันตายตายคู่ไป
จบเลย
แต่ไม่ทันมันเร็วกว่ามันหนีทัน ได้มา tier สามมันหมดอะรอบนี้แม่ง
อืมแต่ก็ยังไม่เจอเรือบรรทุกเครื่องบิน ไม่เป็นไร
ไม่เจออะดีแล้วพูดงี้ดีกว่า เรือเรือเยอรมันมันมีจุดอ่อนตรงที่ต่อต้านอากาศยานน้อยนี่แหละ ไม่เจออะดีแล้ว
เรือบรรทุกเครื่องบินสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอร์ปิโดกับ bomber อย่างอื่นไม่น่ากังวลแต่คราวนี้เราเล็มขอบๆเอาแล้วกันนะ
เอาละไปไหนซี
ประมาณ เอฟ เก้า น่าจะโอเค มั้ง
สองแป๊บนึง เอฟ เก้า นะ
เอฟ เก้า
หันเรือเต็มกำลังเลยแล้วกันอ้อมหน่อย
เอฟ เก้า ทางขวา หลบหลังเขาว่าช่วยหลังช่วยได้
ตามนั้นแหละกำลังไป ไม่เป็นไรรอบนี้กูไม่กลัวกูมีปืนอยู่ทั้งหมดสิบสองปืนรอบนี้
สิบสองปืนอ่ะโอ
เออ้ ยิงแม่งให้ยับไปเลย
โป้ง โป้ง
ยิงทำเหี้ยอะไรสิบสองปืนมึงเอาเลย
ใจเย็นน้องใจเย็น ยิงโอ้ยมันยิงมาแล้ว
ไหน
มันยิงผมแล้ว
ไหน
ไม่รู้ผมยังไม่เห็นตัวมันเลยเนี่ยแต่มันยิงมาแล้ว หลังเขาแน่ๆเลย
ออกมาซะไอ้พวกหลังเขา ไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
มีทางที่เก้ากิโลหลังเขาเหมือนกัน แต่ ตรงหน้าไม่มีนะเนี่ย
แต่เห็นแม่งละกูยิงขู่ก่อนแล้วกัน
นั่นไงไอ้จิ๋วเอาแล้วไอ้จิ๋ว จิ๋วด้านหน้ามันปล่อยหมอกแล้วหลบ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 มันจะทิ้งของขวัญให้เราก็ได้
เอ้าเอ๊ะเมื่อกี้กูยิงโดนเหรอ
โดนมันจะโดน แต่ไอ้จิ๋วอยู่ทางนั้นอ่ะคุณเห็นไหม หน้าคุณตอร์ปิโดมาลบหน้าคุณตอร์ปิโดมา
ตอร์ปิโดตอร์ปิโด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นละเป็นละเป็นละลบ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  โดนหนึ่ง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 
ไอ้จิ๋ว คุณถอยกลับมาก่อนดีกว่า
เหี้ยเอ้ย
ถอยกลับมาถอยกลับมา
กำลังพังกำลังทำอยู่
เลี้ยวหลบเลย
เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่ เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่พ้นแล้วว่ะ
ยิงไม่โดนอ่ะ เหมือนมันมีการยิงตอร์ปิโดกันเอง <laughs> ยิงโดนกันเอง
บุกเลยแล้วกันในเมื่อไหนๆก็ดูทรงรอดยากแล้วกูอะ ตอร์ปิโดมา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 แล้วกูก็แตกสัตว์เอ้ย อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว อีกแล้ว
มันหนีไม่ทันแล้วไง
เหลือผมอีกแล้ว
แม่งเอ้ย ว่าโถเอ้ย
เหลือผมคนเดียวอีกแล้ว กับฝูง โอ้ยโป้งเขาให้สามนัด
อืม
ยังยิงไม่โดนใครเลยเนี่ย
ก่อนนะ
โอ้ยิงแม่นจัง ยิงแม่นเหลือเกิน
ก็เก่งกันอะไอ้พวกเฮียเนี่ย
อืม แม่นกันเหลือเกิน
ไฟไหม้แล้วมึงอะ
ไฟไหม้แล้วครับ ซ่อมซ่อมซ่อม อุ้ยโดนลุมยิงขนาดนี้ครับถอยแป๊บ
นี่ตายอะ
ให้ตายเถอะ ยิงเรือใหญ่มันแทนแล้วกัน
แต่เพื่อนเรารอบนี้แม่งแบกกันดีว่ะ จะได้จะได้
ยิงไม่เข้าครับเรือใหญ่ครับ
โหไอพวกเหี้ยมึงปล่อยตอร์ปิโดใส่พวกเดียวกันเองเนี่ยนะไอ้จิ๋ว ตายหาหลบไม่พ้นแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยโดนนะตู้มหนึ่ง
ทางไหน
เรียบร้อยไอ้จิ๋วขึ้นชื่อม่วงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่อย่างไอ้เหี้ยนี่อย่างจ้าบอะ แล้วประเด็นคือไอ้จิ๋วยิงไอ้จิ๋วด้วยกันเองนะตอร์ปิโดเนี่ย
โอ้โห
เสียหายหลายแสนอะ
ยิ้มเลย
กูพูดงี้เลยแบบ
โอเคผมกำลังดวลกับพวกมัน
อะไรวะพี่เบิ้มกูจะแตกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
บอกเลยว่าวินาทีนี้พี่เบิ้มกูคันนี้ก็ไฟไหม้รอเวลาตายนะฮะ เรียบร้อยแตก กูนั่งรอเขาจุดเทียนวันเกิดรอเลยไอ้สัส แต่ดูทางฝั่งเรากำลังได้เปรียบไปนี่หว่า
กำลังได้เปรียบอยู่
ใช่มึงอะยิงให้แตกอย่างนั้นเลยเว้ย
ยิงแล้ว เริ่มเลยสามสามพัน จมเรือ เรือจันบานข้าศึกเป็นหนึ่งลำ
อืม
ให้เรือศัตรูเหลือแค่ฝั่งนี้เท่านั้นนะ ผมต้องยึดธงก่อน
ไปยึดไปดิ ย้ำชัยชนะไงยึดธงอ่ะ
เกือบโดน
มึงเอาเลือดน้อยมึงหนีไปยึดธงก็ได้ให้เพื่อนยิงกันไป
แต่ว่า มันเล็งผมอยู่ <laughs> เกือบโดน
มึงก็จูให้พ้นดิ
กำลังกำลังจุกกำลังจุก
ไอ้จิ๋วอะแม่งตามล่ามึงอยู่เนี่ย ไอ้จิ๋วไอ้ส้นตีนอะ
เหลือสามพันแล้ว
ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วมันมันไม่ได้จุดเด่นอยู่ที่ปืนไง หนีไปเถอะเดี๋ยวเพื่อนเคลียร์ให้
อืมสองพัน ผมยิงโดนโดนไอ้จิ๋ว ใบพัดมันเสียหายยิง
มันก็ตามมึงไม่ได้ละ
ตามได้อยู่
ไอ้เหี้ย
ตามได้อยู่
พี่จิ๋วกูเลือดร้อยเก้าแปดกำลังบุกเดี่ยวลุยกับ ประจันบานแล้วก็กูพูดปุ๊บมันก็ตายเลย ไม่น่าพูดเลยไอ้เหี้ย
เอาแล้วไงทีนี้เป้าเป้าหมายมันก็คือผมอะ เรียบร้อย
ก็ทำใจดีๆไว้นะมึงอ่ะ
ลบ โดนไปสองนัด
มึงก็โดนมาเหมือนกัน
อ่าเขายิงโดน เขายิงโดนเหมือนกัน โอ้ยเหลืออยู่พันกว่าแล้วเลือด เอาละมาไปเกิดแล้ว
เรียบร้อยสามสาม
เยี่ยม
สามสามตอนเนี้ยแถมเราเสียเปรียบด้วยเพราะว่าเรามีมีจิ๋วซะสองอะ
อืมอาจจะได้เปรียบก็ได้มีจิ๋ว ถ้าเขาเล่นดี
แต่ถ้าเกิดมาจากระยะไกลอะไอ้จิ๋วเสียเปรียบไง
อืม โอเคเรามาดูคนอื่น ตอนนี้ครับมีหนึ่งจิ๋วครับกำลังเข้าหาศัตรู
มีจิ๋วตัวหนึ่งมีจิ๋วมีจิ๋ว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 ชื่อชมพูอ่ะมันไปไล่ยึดไล่ยึดพื้นที่เหรอ มันกำลังมาตอนเนี้ย
โอเค
ดูแล้วความหวังริบหรี่จากว่าตอร์ปิโดที่แม่งปล่อยไปเนี่ย
ไม่ น่าจะโดนอยู่นะถ้าระยะโอเค แต่จะไกลเกินไปผมคิดว่าไม่ถึง
เฮ้ยจิ๋วตบกันเองให้ร่วงเลยเพื่อน
ตอร์ปิโดสี่ลูกนี้จะไปจบลงที่ไหนกันนะครับ
ไอ้เฮียนี่แม่งเปรี้ยวจังวะไอ้สัตว์นึกว่าจะวิ่งเข้าหาตอร์ปิโดแล้วละ
ไม่โดนครับตอร์ปิโด
มันว่ะรอบนี้
ไม่โดนไม่โดน เรือนี้เป็นของประเทศอะไรกัน
ดูธงแล้วแม่งก็ไม่คุ้นอะ มึงมึงเป็นลาดตระเวนนะไม่ใช่พี่เบิ้มไอสัตว์มายิงจากระยะร้อยเมตรแบบนี้ไม่ได้ไปเข้าไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย
เราเหลือแค่เรือลาดตระเวนกับจิ๋วนั่นเนี่ยแย่นะเนี่ย
ใช่ไงฝั่งนั้นมันเหลือพี่เบิ้มกับลาดตระเวนอ่ะ
ต้องลุ้นกันที่จิ๋วแล้วแหละว่าจะตอร์ปิโดทำ damage ได้แค่ไหน
ใช่ หรือไม่ก็อยู่ที่ว่าจะยึดธงได้เมื่อไหร่ สองอย่างนี่แหละแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคะแนนพวกเราเหนือกว่าแล้ว เอาล่ะ อย่างนั้นแหละพวกเข้าไปช่วยยึดพื้นที่เลย
อืมตอร์ปิโดสี่ลูกก็แห้วเหมือนเดิม
โดนไหม
ไม่โดน
ความหวังริบหรี่จังวะ
เฉียวตูดเข้าไปเฉยๆเลย
เหมือนไอ้ตัวเลือดน้อยมันพยายามจะยื้อเวลาให้ได้มากที่สุดอะ
เขาตายแล้วเขาทิ้งของฝากไว้ นิดหนึ่ง สี่ลูกนี้ จะไปจบลงที่ไหนกันนะ เฮ้ยเหมือนจะมีหวัง มีหวังหนึ่งลูกโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเขาดิฟหลบ
แม่งเอ้ย
เอาแล้วไงพี่จิ๋วเราโดนลุมแล้ว หวังให้เขาทิ้งตอร์ปิโดใส่เรือจันบานนั้นให้ได้ เพื่อจะได้มีประโยชน์ต่อเรือลาดตระเวนด้านหลัง
ตอร์ปิโดช่วงชี้เป็นชี้ตายมันใช้ตัดสินอะไรไม่ค่อยจะได้
จมไปแล้ว
สถานการณ์พลิกเฉย กูบอกแล้วว่ามึงเป็นลาดตระเวนมึงก็เข้าไปยิงใกล้ๆหน่อยสิวะ นี่ไงไอสัตว์เนี่ยมีไอไอไอจิ๋วพิมพ์ด่าแล้วไอดอยไอสัตว์จิ๋วพิมพ์ด่าแล้วไอโง่ไอส้นตีน คือมันไม่ support เพื่อนเลยเฮียนี่มันขับหนีอ่ะ
กลับนี้แล้วตอนนี้
มึงขับหนีอ่ะไอเฮีย เนี่ยสถานการณ์พลิกแล้วเดี๋ยวพวกแม่งก็ยึดกลับได้หมดอ่ะ
ใช่ยิ่งเร็วจันบานนี้แล้วมี น้องลาดตระเวนอยู่ตรงนี้หนึ่งลำ
จบจบไอเวนจบจบ
มันจบแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
เป็นกูอ่ะกูจะตัดสินให้เร็วที่สุดขับเข้าไปชนแม่งเลยรู้แล้วรู้รอดแค่นั้นแหละ เพราะยังไงก็ยังไงก็ค่าเท่ากัน มันอยู่ขึ้นอยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ
บันไซ
เห็นเมื่อไหร่สัตว์เนี่ยมึงขับหนีวนรอบเกาะเนี่ยพ่อมึงอะ ไม่อยากจะด่าแต่กูก็ด่าไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว ด่าไปเรียบร้อย
โอ้เหี้ยเสียเวลาไอ้สัตว์สารอดู
เออ
กูระเบื่อมึงว่ะเหี้ย
มีแต่ความพ่ายแพ้
หนีหาหยกตูดเลยเวน
เอาละครับเรือประจันบาน วิ่งตามนะ ไล่เก็บ
ทันอยู่หรอกประจันบานวิ่งตามเนี่ย
ไล่เก็บเหยื่อของเขา ขอแค่ชุดเดียวเท่านั้นเขากล่าวไว้
เฮียนี่ก็หนีจังเลยไอ้สัตว์
นั่นเขายิงไปแล้วชุดเดียว บึ้มไม่โดน ไม่โดนเหลือเลือดแค่นี้ทำอะไรได้นะ ดูซิเขาอยู่นั้นได้นานแค่ไหน
ยิงไอ้นี้ลาดตระเวนยิงกันเองอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่ โอ้เรียบร้อย
บอกแล้วไอ้สัตว์หนีเสียเวลาไอ้เหี้ย
แน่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  อ่าเรียบร้อย
จบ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 ไอ้สัตว์จบจบจบ ไอ้สัตว์เหี้ย
โอ้โหคุณได้ทำ damage ไหมเนี่ย ที่โลเลยเชียว
กูไง ทำเหี้ยอะไรได้บ้างอะไปถึงก็ตายเลยอะ
โอ้ย คุณติดบันไซเกินไป บันไซ
จังหวะเมื่อกี้อะถามก่อนเถอะว่ากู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 วกออกมากูก็เป็นเป้านิ่งไง บุกเข้าไปเลยจบ แม่งเลย
โอเคเอาละครับวันนี้เราก็ทำได้เต็มที่แล้วนะครับวันนี้
ก็สรุปก็คือตบไก่ก็ชนะแล้วก็ที่เหลือเจอคนก็ก็จบอ่ะ
ก็เป็นไก่ครับ
ก็ตามนั้นอ่ะ
<laughs> โอเค งั้น ติดตามกันได้ที่ช่อง Kornrawee w นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยถ้าเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนทำคลิปกันต่อไปนะครับอ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม
ครับ
นะ
เอาครับเต็มที่ครับ
ชนะ ชนะกับเขาบ้าง <laughs> เอ้ย